1 2 3โอเคครับ ก็กลับไปอยู่กับเกม Pocket Build กันต่อนะครับ หลังจากที่หายจากเกมนี้ไปเป็นเวลา นานมากเลยนะ ก็ <laughs> ไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ เกมนี้ผมไม่ต้องใช้แรงบันดาลใจในการเล่นนะ ถึงจะเล่นเกมนี้ได้ เพราะว่ามันเกมแนวแบบ สร้างสรรค์นะครับความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็อยู่กับที่ map ของผมที่ผมสร้างไว้นะครับ map นี้ก็คือ ได้มาจากอนิเมะ ต่างโลกนะครับ แฟนตาซีต่างๆอะไรเนี่ยก็ได้มานะครับ ก็อันนี้จะเป็นส่วนใจกลางเมืองนะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นใจกลางเมืองนะครับ นี่ แล้วก็จะมีบ้านเรือนต่างๆ ก็มี ทางเดิน มีหินปูนพื้นนะครับ ก็ ผมสร้างทิ้งไว้แล้วก็ อันนี้เอาสร้าง อันนี้สร้างทิ้งไว้ก็จะมาสร้างกันต่อเลยครับ ก็ สำหรับ คอมเมนต์ที่บอกว่าจะเอาดินออกยังไงใช่ไหมผมบอกว่าให้กดกากบาทแล้วก็ใช่แหละ ถ้าเป็นในกรณีที่เราวางไปแล้วอ่ะก็ ให้กดรูปขวานนะ เนี่ย ในช่อง สีดำๆป่ะดำๆเทาๆนิดนึง รูปขวานก็กดไปเลย แล้วมันก็จะหายไป โอเคก็จะมาต่อกันสร้างต่อก็คือ ผมจะสร้างตรงนี้เป็นเหมือนแบบ เป็นแบบเป็นเมือง ไม่ใช่เมืองดิเป็นบ้านของผมนะ ก็ สร้างต่อดีกว่า เดี๋ยวต้องลงสร้างอะไร สร้างทางเชื่อมนะตรงนี้ ก็ copy มาแล้วก็ ติ๊กถูกใส่ไปเลย เอายาวสักประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ โอเคก็อันนี้ก็เอานี้ลงไป โอเคแล้วก็พื้นก็ copy มาแล้วก็สร้างพื้นก่อนแล้วกันนะ ครับ ก็โอเคใช้ได้ เป็นสะพานตรงนี้เป็นบ้านแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตรงนี้จะเป็นสร้างแบบไหนดีก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน มาสร้างเมืองก่อนดีกว่า โอเคเดี๋ยวขอปูพื้นตรงนี้ให้เต็มก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะก็ได้ปูพื้นตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ส่วนเกินใช่ไหมผมจะลบบอกวิธีการลบอีกวิธีหนึ่งที่เป็นทางลัดนะครับก็กดค้างขึ้นมาเลย กดค้าง โอเคน้องไปหายไปเห็นไหม ต่อไปก็ อันนี้เป็นโรงตีเหล็กนะนี่ โรงตีเหล็กนี่เป็นบ้านธรรมดานี่เป็นบ้านธรรมดานะครับก็ สร้างบ้านเพิ่มเหรอ ไม้จะเป็นบ้านนะครับก็เข้าที่หมวดหมู่บ้านแล้วก็แฟนตาซี ก็มีบ้านแบบ modern ก็มีแล้วก็มีเป็นฟาร์ม นะครับ ก็ เฮ้ยผมมานี่ดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวไอ้พวกตกแต่งค่อย ลงตีเหล็กต้องมีนี้ด้วยนะครับก็ที่เผา แต่ว่าผมจะไม่สร้างนะพวกนี้ <laughs> แล้วจะลงทำไม เอาเป็นบ้าน stone นะนี่ stone house เลย เอาโอเคไม่รู้เราก็จะไม่เอานะเพราะถ้าเราไม่รู้นั่นเอง โอเคติดถนนเลยกันนะครับ ปึ๊บ โอเค ปูพื้นไปต่อนะครับก็กด copy copy ตรงไหนเหรอ copy ตรงเนี้ยเพราะกดที่มันจะเป็นรูปมุมล่างขวานะครับตรงข้างๆเคนน่ะ รูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน2อันแล้วกด copy ไปเลย แล้วก็หันหัวลูกศรที่เราต้องการแล้วก็ copy นั่นเอง ปึ๊บ โอเค แม่ก็จะได้อย่างนี้แล้วก็ ต่อไปก็ สร้างบ้านต่อเป็นแบบบ้านไม้มันเนอะ อารมณ์เหมือนโรงเหล้าปะ ใช่ครับโรงเหล้านะครับก็โอเคไม่สร้างบ้านละเอาโรงเหล้าด้วย ไม่ใช่โรงเหล้าเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรบาร์ นี่ผมเอาบาร์ไว้อยู่ไว้ข้างหลังดีกว่าบาร์ขนาดเท่าไหร่ไม่รู้นะเมื่อกี้นี้แต่ว่า ต้องปูพื้นต่อ ยาวเลยนะครับผม โอเคน่าจะ ได้อยู่มั้ง แล้วก็เอาบาร์มา อ่ะอย่างนี้เป็นไง น่าจะโอเคนะ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ดีกว่านะ โอเคอย่างนี้ดูดีกว่าเยอะเลย แล้วจะปูข้างหลังทำไมนะฮะ นี่อันนี้ก็ตกแต่งบาร์ร้านแต่ว่าของตกแต่งเนี่ยผมค่อยไปลงตอน ท้ายๆดีกว่านะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำกี่ EP นะน่าจะนานอยู่แหละนะครับก็เรื่อยๆ อยู่ฝั่งตรงข้ามลงนี้ดีกว่า โอเค นี่ลงตีดาบเพราะมันเป็นรูปดาบไงก็เลยเอ้ยไม่ใช่ลงตีดาบร้านขายอาวุธ ส่วนข้างหลังนี้จะเป็นบ้านแบบเป็นบ้านดีกว่า เป็นบ้านแบบ ปูนหรือไม้ดี ก็เป็นบ้านสโตนแล้วกัน โอเคนะครับก็ไอ้ตรงเนี้ยผมยังไม่รู้ว่าจะสร้างเป็นส่วนอะไรยังไงดีก็ขอเป็นไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เราจะมาสร้างส่วนอื่นกันดีกว่านะครับก็คือ ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนตรงเนี้ยผมจะสร้างตรงนี้ก่อนดีกว่าแต่ก็ไม่รู้จะสร้างอะไรเหมือนกันนะครับก็ สร้างอะไรต่อดีเนาะ ตรงนี้ยังไม่รู้ว่าสร้างอะไรด้วย สร้างปราสาทดีไหมยังดีกว่า งั้นก็ไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรดีก็คงต้องพักไว้แค่นี้ก่อนนะก็เดี๋ยว คลิปหน้าค่อยมาต่อกันนะครับ ก็ บ๊ายบาย